Student book หนังสือแบบเรียน page eight หน้าอะไรคะ หน้า แปด exercise A and B แบบหัด A และ B นะคะ Write affirmative or negative commands เขียนประโยคคำสั่งเป็นแบบ affirmative สั่งให้ทำกับ negative ห้ามทำ Use uh, for the picture จากภาพหนังสือเรียนหนังสือเรียนหน้า แปด ด้วย Use the words in the box for help ให้ใช้คำในตารางสี่เหลี่ยมนะคะ ช่วยด้วย ตารางสี่เหลี่ยมข้างบนเห็นไหมคะ คำในตารางสี่เหลี่ยมมีดังนี้ ใครไม่มีหนังสือเห็นเห็นหรือยังคำแรกคืออะไรคะ Chase the thief ไล่โจรไป ถ้าห้ามจับห้ามกวดโจรจะพูดว่าอะไรคะ ห้ามกวดห้ามไล่จับ Don't chase the thief ต่อไป cross the street ให้สั่งให้ทำอะไรคะ ข้ามถนน ถ้าสั่งห้ามอย่าข้ามถนนจะบอกว่ายังไงคะ Don't cross the street. Get on the coach สั่งให้ขึ้นรถม้าใช่ไหมคะ ถ้าสั่งว่าห้ามขึ้นจะสั่งว่าไงคะ Don't get on the coach นะ สุดท้าย stand in front of the camera แสดงว่ายืนอยู่หน้ากล้อง กล้องถ่ายภาพยนตร์ แต่ถ้าว่าสั่งห้ามยืนตรงนี้เกะกะ จะบอกไงคะ Don't stand in front of the camera เห็นไหมคะ ทุกข้อเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย verb ทั้งที่หนึ่งถ้าสั่งห้ามทำก็เติม don't ลงไปข้างหน้า อันนี้เป็นตัวอย่างในการทำไปดูต่อไปค่ะ ก็จะมีภาพนี้ มีไหมคะ นักเรียนมีภาพไหม มีภาพนี้ไหม มีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่าลองไปแต่งภาพดู ไปแต่งแต่งประโยคดูว่าจะใช้ประโยคไหน จากภาพนี้นักเรียนน่าจะแต่งว่ายังไงคะ มีภาพนี้ โจรมันถือถุงเงิน เราต้องคิดเป็นภาษาไทยก็ได้ เพราะฉะนั้นพอโจร ไปปุ๊บตำรวจ ในอำเภอมาก็ต้องเป็นคะไล่จับโจรใช่ไหมเพราะนั้นน่าจะสั่งคำสั่งว่า Chase the thief ไม่ใช่ว่าห้ามจับให้มันไปเลย สงสารโจรไปไม่ได้นะคะ อ่าง่ายๆก่อนนะคะ Number two ดูภาพนี้ใช่ไหมคะ ภาพนี้ปุ๊บ เห็นไหมออกมาจากตรงนั้นผู้กำกับอาจจะสั่งว่ามีคนออกมาจากร้านอาหาร คนกำลังจะจับโจรอยู่ อาจจะสั่งว่าอะไรคะจากคำสั่งเมื่อกี้สี่คำสั่ง ใช้ไปหนึ่งคำสั่งแล้ว ข้ามถนนเลยนะคะ ถ้าข้ามถนนเลยได้ไหมได้ cross the street แต่ถ้าสั่งห้ามข้าม ก็สั่งอะไรก็ได้นี่ครูเป็นแต่เพียงตัวอย่างว่าสั่งลักษณะนี้นะคะ Number three ภาพต่อไป Look at this picture นะคนจะจับโจรนะเพราะฉะนั้นมีมากมายอุปสรรค อุปสรรคมากมาย นั้นภาพนี้อยู่ใกล้ๆกับรถม้า นะถ้าสั่งว่า อย่าเพิ่งขึ้นรถม้านะกำลังโจรเจิญอะไรมายุ่งอยู่ จะสั่งว่าไงคะ Don't get on the coach นะคะ ภาพสุดท้าย เห็นไหมเกะกะกล้องไหมคะ เกะกะไหม เกะกะไม่กินเกะกะเพราะฉะนั้นผู้กำกับต้องสั่งว่าอะไรคะ Don't stand in front of the camera. Don't stand in front of the camera. อ้าวเรามาฝึกกันอีกนิดหนึ่งมีเวลาอีกนิดหนึ่งค่ะ Carry a tray อันนี้เป็นคำสั่ง เอามาแต่งคล้ายๆกับแบบฝึกหัด A กับ B เมื่อกี้นี้ตอนต้นบทเรียนนะคะ ดูตัวอย่างนะ จากภาพนะคะครูก็บอกว่านะภาพนี้คือ waiter ใช่ไหมคะ พนักงานเสิร์ฟ The waiter คนเดียว verb to be คือ is verb ช่องที่หนึ่งเอามาเติม ing เป็น carrying ส่วนที่เหลือขยาย a tray with cups a tray เฉยๆก็ได้ ได้แล้วนะคะ Crash into the flowers ชนดอกไม้ ใครชนเอ่ย The boy คนไหนคะ The boy on a skateboard ผู้ชายคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดอยู่กี่คนคะ คนเดียว Verb to be คือ is verb ตัวนี้ crash เอามาเติม ing เป็น crashing ลอกส่วนที่เหลือ ลงไปหมดเลย into the flowers อันนี้ทบทวนนะ เป็นไงรู้สึกยากไหมคะ ตอนตอนเรียนครูยากไปทำเองรู้สึกยากเหมือนกัน นั่งเฉยบางคนนะคะ อ่าอีกสักข้อหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้บ่อยเหมือนกันทำถ้วยทำแก้วตกแล้ว เพราะนั้นนะบ่อยก็คือใครเอ่ย The waiter คนเดียว verb to be คือ is drop เอามาทำไมคะ drop เติม ing แต่ต้องเติม p ไปอีกหนึ่งตัว เพราะว่า drop พยางค์เดียว หน้าพยัญชนะตัวสุดท้ายเป็นสระนะคะ cups พอได้ไหม อ้าวการบ้านนะคะการบ้าน หนังสือแบบเรียนหน้าเก้าแบบหัด C หนังสือแบบเรียนแบบเรียน Student Book เล่มสีดำไม่ใช่หนังสือ Workbook นะคะ Answer the questions about the picture ตอบคำถามจากภาพ ตอบคำถามจากภาพ เช่น ภาพนี้ภาพเดียวกันเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เห็นหรือยัง แล้วก็มาดูคำถามข้อ number one What are the police officers doing? เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำอะไรอยู่ นั่นนี่ก็ตอบไปกวดโจรอยู่ They are chasing the thieves เหมือนกับที่เราฟังกันไหมเหมือนไหมคะ เหมือน ข้ออื่นอีกก็มีอีกอย่างเช่นคือตัว is ก็ตอบแบบไหนคะ Yes no Is the jogger running from the police? นะเออคนนักวิ่งวิ่งหนีตำรวจใช่เปล่า เราก็ตอบลงไป เพราะนั้นการบ้านมีทั้งหมดกี่ข้อคะแปดข้อด้วยกันนะคะ อีกแบบหัดหนึ่งนะคะ อีกแบบหัดหนึ่ง Workbook หน้าหกแบบหัด E อ่านเนื้อเรื่องแล้วตอบแค่ yes กับ no Workbook เล่มสีส้ม แบบหัด E เล่มสีส้มนะคะ แบบหัดหน้าหกตอบ yes กับ no เท่านั้นได้ไหม ได้ ชั่วโมงต่อไป conversation เตรียมไว้ด้วยนะคะนักเรียนไปอ่านมาก่อนก็ได้ เป็นเกี่ยวกับบทสนทนานะคะ บทสนทนา เป็นไงครับบ้างคะวันวันนี้ ส่วนใหญ่เรียนเรื่องอะไร การฟังแล้วก็ทบทวนบทเรียนด้วย การกลับไปทำไมคะ ไปเขียนน่าจะทำได้นะคะ Class, that's all for today. Goodbye. See you tomorrow.